คกก้าสิบสอ็ดบอ้โอ้ยเซงไม่โอ้เซงแล้วไม่โอเบื่อแล้วมาเลยมานี่เลยมาหาแม่นี่เร็วเร็ว เดี๋ยวอดกินนมนะเดีแ๋แม่ไม่พาไปนะเล่น,ลนนะเออาีร็วชมาลพาไปเล่นกันนะต้นนะไปช่วยกันแพร่ไข้กันนะฮัลโหลค่ะพี่เปพี่เปนยนี่ป้าไรป้าก็อเอ้ยก็ไรป้าเอาเร็วเร็วเร็ป้า็เรรป้าร็รม,ม ่อ่ะก็เอ้ยอ่ะร้องให้แม่ฟังก่อนก็นี่นี่นี่ไอ้ก็เอ้ยก็ใขรอะไก็ขขออไเข้าแล้ว้งังเข้าปเข้าปอะไม่ลงทางนั้นคอละ เราตื่นสาตื่นใจที่สิดทีังทังนี้จะองรักที่เราเชื่กกันงต้องพากับมบอานส

ได้ยินใจอ,องไคะไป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 มี่องไปมีชองทงทงลหกฮ่าฮ่าอ่มน,น,นี่นี่ทาอะไรลูกพาาทงคนคนอะไคนอะไรคนอลี้องบา บอไอ้ย่าไอเดนโนอ่สีสีขั้นเลยขั้นเลย is near on floor เอาเลยต่อเร็วนอนอนอนบอขัไข่ไหนนอหนูอยู่ไหนลูกไหนชี้ให้แม่ดูสิไี้แล้วก็อะไรนีอนอหนูผักไข่แล้วก็อะไรนอนหนูนี่นอหนูผักไข่บอใช่ครับจผม ามอปลากรพ้มด้วยอะไรนี่ลูกอะไรีผาพึ่งผออะไรลูกผาอะไรลูก I โอ้ยน่าักเลยนะน้ำปลากล่องเฉยถฉายไม่กำลังดูบนบอานผพึ่งผอะไรลูกผอพึ่งทำ pha thôi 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 होय कोण होय